สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวแคบๆที่ Cute Corner Cuisine อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี ตากล้องรับเชิญที่มาช่วยอะไรบ้างอะ ค่ะ น้องตอมช่วยถ่ายเนาะวันนี้เราจะมาทำอะไรก็คือเราจะมา นึ่งปู พอดีต๋อมได้ปูสดๆมาเลย ปูนี้แบบเขาน็อกน้ำแข็งมาให้นะคะ แล้วก็ต้องต้มน้ำก็ต้องมีสิ่งที่ต้องมีก็คือ มีซึ้ง แล้วก็มีปูค่ะ ปูสดๆก็อันนี้ตัวไม่ใหญ่มากตัวมันจะย่อมๆประมาณ 5 ตัวโลเนาะประมาณ4ตัวบ้าง5ตัวบ้าง แล้วก็เครื่องปรุงสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีน้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็รากผักชี แล้วก็วันนี้ต้องใช้พริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วก็ กระเทียมจีน แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนเขาก็ชอบกระเทียมจีน บางคนก็ชอบกระเทียมไทย ถ้าผู้ใหญ่ก็จะบอกว่ากระเทียมไทยมันหอม ทีนี้ปูเราก็พอได้มาก็มาล้าง ให้เรียบร้อยขัดให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาเตรียมไว้แบบนี้เอาวางเลย ง่ายมากเลย นี้ โอเค รอไว้ค่ะ รอก่อนรอให้น้ำเดือดปุดๆแล้วนะ นึ่งปูใช้เวลาประมาณ 9 นาทีนะคะ โอเคเดือดแล้ว เราก็เอานี้เลยวางเลยโป๊ะด้วย แล้วก็ปิดฝา ใช้เวลาประมาณ 9 นาทีค่ะ แบบนี้ อันนี้เราก็จะใส่ นี้ลงไป รากผักชี เราต้องใส่พริกลงไปก่อน เพราะว่า จะปั่นพริกให้ละเอียดหน่อย เพราะว่าทานเผ็ดไม่เก่งกัน ก็ใส่กระเทียมลงไป ปิดไว้ เข้ามาอีก แล้วก็ได้กระเทียมอะไรออกมาแล้ว ปั่นเสร็จแล้วก็ใส่ อันนี้มันจะไม่ค่อยเผ็ดนี่เราก็ใส่มะนาวลงไปแบบนี้ ใส่น้ำปลาลงไป ได้กลิ่นปูออกมาแล้วค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ
ไม่มือ
อะไรอะ
ไม่มืออ่ะ
ไม่มือ รอหน่อยจะเสร็จแล้ว มันก็จะออกรสเปรี้ยวๆนำนะคะ แล้วก็ เผ็ดนิดหน่อย เค็ม นิดหน่อย หวานหวานตาแล่มตาแล่ม ประมาณนี้ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าอยากได้ที่มันรสเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกลงไปเยอะกว่านี้ก็แค่ปั่นพริกเอง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วผมจะทำไว้เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ขวดไว้อะค่ะ ทุกวันเวลาที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเขาก็จะใช้ ตำครกเอาใช้ครกตำก็ทำเหมือนกันเลย ก็ตำพริกตำ ที่มันยากๆหน่อยรากผักชีก่อนแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็การปรุงรสนะคะบางคนก็จะใช้ปรุงด้วย เกลือก็มีอย่างแม่ต่อมาค่ะก็อย่างที่บ้านอยู่ที่บ้านของคุณแม่นะแม่เขาก็จะต้องเป็นใช้เกลือแล้วก็กระเทียมไทยแล้วก็ใส่ลงไปทั้งเปลือกเขาบอกว่ามันหอมกว่าก็ตำใส่กับเกลือ แล้วก็รากผักชีนิดหน่อย แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลยมันก็จะรสแบบเปรี้ยวจัดๆเปรี้ยวแบบจัดๆหน่อยเค็มจัดๆหน่อยเงี้ยเขาก็บอกว่ามันหอมกว่าแต่ผมชอบแบบ รสแบบ ไม่ต้องจัดเกิน ก็เลยชอบทำแบบนี้แล้วก็ บางทีอยู่ที่ร้านเนี่ยก็บางทีก็ใช้ตำก็มี ตำมันก็จะได้อีก feel นึงนะคะมันก็จะเป็นแบบตัว กระเทียมก็จะหอมขึ้นมากว่า แล้วมันก็จะมีเหมือนยางๆเหนียวๆของกระเทียมด้วยบางคนที่เขาชอบแบบนั้นเขาก็ จะสั่งว่าเอาแบบกระเทียมตำ เดี๋ยวเราก็จะเอาปูขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับปูเนี่ยค่ะ บางสูตรเขาก็จะมีให้ใส่พวกแบบ สมุนไพรบางอย่างอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแบบนั้นน่ะ ใส่ลงไปหรือใบโหระพาลงไปเขาบอกว่าจะได้ดับกลิ่นคาว แต่สำหรับต๋อมเนี่ยแต่ว่ากลิ่นทะเลทะเลเงี้ยมันแซ่บดี เวลาในการนึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องแล้วแต่ด้วยค่ะว่าปูเยอะปูน้อยแค่ไหน แล้วก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่า เพราะอย่างต๋อมชอบให้มันไม่ต้องแบบสุกจนแบบแห้งเนื้อลีบมากแต่ก็จะทำแค่ประมาณ 9 นาทีหรือ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ นี่ก็ได้แล้ว แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็อบเอาไว้แป๊บหนึ่ง นี่ ปู เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เวลาเสิร์ฟเราก็ เอาน้ำจิ้มตักให้คนละถ้วย เพราะว่าจะทานกันเยอะ นี่ค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ ปูนึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ